เลนส์ blue block กรองแสงสีฟ้า แต่ทำไมได้มาแล้ว coating หน้าเลนส์เป็นสีเขียว เอ๊ะ หรือว่าเรากำลังโดนร้านแว่นหลอก สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้านแว่นตา GG Glasses ค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะ มีหลาย ๆ คนสงสัยว่าทำไมเวลาเราไปตัดแว่นตาที่ร้านแว่นตาหรือว่าตัดในออนไลน์มาแล้ว ชื่อก็บอกอยู่นะคะว่าเป็นเลนส์ blue block กรองแสงสีฟ้า แต่ทำไมวันที่เราได้รับของแกะกล่องใส่ปุ๊บ เอ้า หน้าเลนส์เป็นสีเขียว นี่เราสั่ง blue block ทำไมเราได้เลนส์เป็นสีเขียวทำไมสะท้อนถึงเป็นสีเขียวเหมือน multi-coat เลย มันจะกรองแสงสีฟ้าได้จริงๆไหม เรากำลังโดนร้านแว่นหลอกอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาตัดอะไรมาให้เราเนี่ย ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ไขข้อข้องใจกันค่ะว่าเลนส์ blue block จำเป็นต้องสะท้อน coating สีฟ้า เท่านั้นจริง ๆ หรือเปล่า แล้ว coating เลนส์สีเขียวเขาตัด multi-coat ให้เราไหมหรือว่ามันคือเลนส์กรองแสงสีฟ้าจริง ๆ ลองติดตามคลิปนี้กันได้ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งกันได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครนะคะที่เข้าใจว่าเลนส์ blue block จะต้องเป็น coating เลนส์สีฟ้าเท่านั้น หรือว่าสีน้ำเงินเท่านั้น เพราะว่า blue กรองแสงสีฟ้าเท่ากับ coating เลนส์เป็นสีฟ้า ถ้าเป็นสีอื่น ถ้าเป็นสีเขียวก็คือ multi-coat เลนส์ถ้าจะเข้าใจแบบนี้ก็ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อในอดีตนะคะ สมัยที่มีเลนส์ blue block ผลิตขึ้น แบบหลาย ๆ แบรนด์ผลิตเลนส์ blue block ขึ้นในช่วงแรก ตัว coating ของเลนส์ blue block ค่ะ จะมีความเป็นสีฟ้า สีฟ้าคือสีแบบไหน สีประมาณนี้ค่ะ ถ้าในความเข้าใจของมี่อ่ะมี่ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบตั้งชื่อเลนส์ให้สอดคล้องกับแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือ และสมัยนั้นตัวของ multi-coat เลนส์อ่ะมันจะมีความเป็น coating เลนส์สีเขียวแบบนี้นะคะ การเข้ามาของเลนส์ blue block อันนี้ก็คือมี่แบบว่าคาดคิดเอาเองนะคะ ว่าการเข้ามาของเลนส์ blue block ก็คือตัวเลนส์อ่ะมันเลยจะมีความสะท้อนสีฟ้า ซึ่งเลนส์ blue block กับเลนส์ multi-coat อ่ะมันจะได้ถูกแยกออกไปง่ายแบบชัดเจน นอกจากนั้นคุณสมบัติของเลนส์ blue block นะคะ ตัวหน้าเลนส์ยังมีความเป็นสีแบบอมเหลือง แต่การเข้ามาของเลนส์ blue block ค่ะ มันไม่สามารถตอบโจทย์ของทุกๆคนได้ เป็นเพราะว่าการที่หน้าเลนส์มันมีความติดอมเหลืองทำให้คนที่มีอาการปวดหัวปวดไมเกรนเวลาใส่ชนิดเลนส์ blue block มีความรู้สึกแบบปวดหัวภาพสีเพี้ยน หรือแม้กระทั่งสายงานบางสายนะคะ จะไม่สามารถใช้เลนส์ blue block ได้ เพราะว่าเช่นสายงานอะไร เช่นสายงานช่างภาพ กราฟิก หรือว่าแต่งรูปหรืออะไรใด ๆ ก็ตามที่มีความ sensitive เรื่องสี จะไม่สามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้ เพราะว่าใช้แล้วปุ๊บ แต่งสีปุ๊บภาพเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ นั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นที่มีการเริ่มพัฒนาเลนส์ blue block จากเลนส์ coating สีฟ้า ตัวเลนส์ติดอมเหลือง กลายมาเป็นเลนส์ blue block เวอร์ชั่นถัดไปและถัดถัดไป และนั่นแหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เลนส์ Blue Block ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนในปัจจุบันนะคะ บริษัทหลายบริษัทที่ผลิตเลนส์ Blue Block ของเขาจะไม่ใช่เลนส์ที่มี coating สีฟ้าเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่จะมีเป็น coating สีเขียวหรือว่าบางบริษัทไม่มี coating เลย แต่ว่าคุณสมบัติคือเลนส์ Blue Block กรองแสงสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเลนส์ของทางร้านนะคะ เลนส์ Blue Block ของเราก็จะมีแบบ coating สีฟ้า ก็ได้พัฒนามาเป็นเลนส์ชื่อว่า Retina Blue Block ค่ะ ซึ่งตัวเลนส์ชนิดนี้มันจะแบบสะท้อน coating สีเขียว คุณสมบัติข้อดีของตัวนี้คือ ตัวเลนส์มันจะมีภาพที่ใสสีเสมือนจริงมากขึ้นกว่า Blue Block แต่ว่าจะไม่ได้ใสกิ้งเหมือนตัวของ multi-coat เลนส์นะคะ และนอกจากนั้นค่ะบริษัท essilor นะคะ บริษัทชั้นนำด้านเลนส์ระดับโลก เมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาค่ะ เพิ่งมี coating เลนส์ชนิดใหม่จากเดิมนะคะ ที่มี coating เลนส์ชื่อว่า Sapphire Sapphire ตัวนี้หน้าเลนส์ก็คือจะเป็น coating สะท้อนสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินค่ะ ตัวเลนส์ก็จะมีการลดรอยขีดข่วน มีการลดฝ้าลดอะไรใด ๆ ก็ตาม แต่ว่าในปลายปีที่แล้วค่ะ มี coating เลนส์ชนิดใหม่ ชื่อว่า Crizal Lock ค่ะ ตัว Crizal Lock นะคะ ตัวนี้จะเป็น coating สีเขียวค่ะ ซึ่งตัวของ Crizal Lock อ่ะมันถูกพัฒนามาจาก Sapphire ให้มีการแบบทนต่อรอยขีดข่วนมากขึ้น หรือว่าป้องกันฝ้าเวลาหายใจได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงบางบริษัทค่ะ มีการพัฒนาเลนส์ Blue Block ขึ้นมา โดยที่เลนส์ Blue Block ชนิดนี้ของเขานะคะ จะไม่ได้แบบสะท้อนสีเขียวหรือว่าสะท้อนสีฟ้า แต่ว่าจะเป็นการแบบสะท้อนจางๆ เพื่อตอบโจทย์สำหรับใครนะคะ ที่ใส่แว่นเรารู้สึกว่าไม่ชอบให้หน้าเลนส์มีแสงสะท้อน แต่ว่าคุณสมบัติก็คือ Blue Block เหมือนกันนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่ใส่แว่นอยู่แล้วหรือว่าสนใจในแว่นตาสนใจในเลนส์แว่นตายังไงก็ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ของมี่ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์อยู่แหละ หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
ทดสอบเลนส์ที่ตัวแรกนะคะ กับเลนส์ Blue Block coating สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้นะคะ UV Protect อยู่ที่ 99% Blue Protect อยู่ที่ 99%ค่ะ ก็คือกรองแสงสีฟ้ากรองแสง UV ได้ถึง 99%นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเลนส์ก็คือแบบสะท้อนสีฟ้าชัดเจนมากนะคะ เป็นฟ้าฟ้าแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินค่ะสำหรับตัว Blue Coat เขียวนะคะ หรือว่า Retina Blue Block ค่ะ ก็ป้องกัน UV Protect ได้ 99% Blue Protect ได้ 99%ก็คือกรองแสง UV 99%แล้วก็กรองแสงสีฟ้า 99%ค่ะ ซึ่งเท่ากับตัวของ Blue Block เลยนะคะ ส่วนตัวของทางร้านนะคะ Retina Blue Block ค่ะ เป็น coating เขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหลือบแบบ ม่วงๆนิดๆ เมื่อเจอแสงสะท้อนค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือแบบสะท้อนสีเขียวค่ะ ในส่วนของ multi-coat นะคะ คือเป็นเคลือบ coating สีเขียวเหมือนกันค่ะ แต่ว่า UV Protect อยู่ที่ 30%แล้วก็ Blue Protect อยู่ที่ 31%นะคะ เพราะว่าตัวของ multi-coat ตัวนี้ค่ะ มันไม่ใช่เลนส์กรองแสงสีฟ้านะคะ